มมุตินะครับ เรามีพ่อมีแม่นะครับ ทีนี้พ่อแม่เราไปค้ำประกันให้ใคร แต่ว่าในระหว่างที่ลูกหนี้ยังไม่ทันผิดนัดเนี่ย พ่อแม่เราเสียเสียก่อนนะครับ หลังจากพ่อแม่เราเสียแล้วก็เลยมีการผิดนัด เดี๋ยวผมจะไปไล่สายให้เลยว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นพันนี้นะครับ ตัวเรานะครับ ซึ่งเป็นทายาทเนี่ย จะต้องรับผิดด้วยไหมนะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆ ตามภาพกาที่ผมยกตัวอย่างเลย A เป็นเจ้าหนี้ B เป็นลูกหนี้ชั้นต้น C เป็นผู้ค้ำ D เป็นทายาทของผู้ค้ำนั่นเอง ทีนี้นะครับ เรามาไล่สายนะครับ สมมุติว่าในระหว่างที่ C เนี่ยยังไม่ตุยทีนะเพื่อนๆ B ไม่เคยผิดนัดผิดสัญญา เป็นลูกหนี้ที่ดีเสมอมา ชำระหนี้ตรงตามนัดตลอดนะครับผม ภายหลัง C ตุยนะครับผม B ก็เกิดขัดสนเรื่องการเงิน ภายหลังนะครับ เป็นเหตุให้ A เนี่ยเจ้าหนี้ฟ้องนะครับ ฟ้อง B ในฐานะลูกหนี้ชั้นต้น ฟ้อง D ในฐานะทายาทของผู้ค้ำนะครับ ทีนี้ตัว D เนี่ยก็เลยยกข้อต่อสู้นาย A ว่า ตรงนี้นะครับไม่ต้องรับผิด เพราะขณะที่ C ตายนะครับผม นาย B เนี่ย B ซึ่งเป็นลูกหนี้ชั้นต้นเนี่ย ยังไม่เคยผิดนัดผิดสัญญา ความรับผิดยังไม่เกิดนะครับ D จึงไม่ต้องรับผิดนะครับ ตรงนี้นะครับศาลฎีกาบอกว่า การที่ว่า C เนี่ยไปค้ำประกันนะครับ เป็นความรับผิดหรือว่าเป็นความผูกพันในทางทรัพย์สินนะครับผม ไม่ใช่ความสามารถเฉพาะตัวของตัวลูกหนี้ ฉะนั้นนะครับ เมื่อตัว D นี่เป็นทายาทได้รับทรัพย์มรดกมายังไงนะครับ ก็ต้องมีความรับผิดต่อ A นะครับผม แต่รับผิดไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกที่ได้รับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ